ของเตอร์เหลือตัวเล็กใช่ไหม มวยแก่นอะ <laughs> เสียดายตัวใหญ่เตอร์โอ้โห
เสียดายตัวใหญ่ตึ
อุ้ย อุ้ย
โลกว่าพี่
อุ้ย
สองโลกว่าแล้วนะ
ไม่สองอะเตอร์ มันจะสามอะดิ โอ้ยซาก
ถึงก็ต้องหนีเลย
หนีเลย
หนีมาคิดดูดิ
โอ้ยเอาจริงพี่บอมอยู่แถวนี้แหละ เห็นนะเมื่อกี้คือใส่ขึ้นขึ้นทั้งตัวเลยนะ เออไม่ตบนะ
ต้องรอพักหนึ่งถึงจะขึ้นมา
เออ ชาร์จพลังอยู่ ก็เราตีเพนซิลตั้งนานไม่กินวะ
น้ำมันปุ่งเหมือนก็บอกนะ
โอ้โห
น้ำมันปุ่งเหมือนก็บอกนะ
โอ้ยมันยังอยู่ <laughs> มันยังอยู่ <laughs> ใครบอกมันไม่อยู่ มันยังอยู่ เอาดิเอาดิเอาดิ ดุด้วยตัวเนี้ย กินมายันหัวเนี่ยจะถึงหัวอยู่แล้วนิดเดียว เกือบด้วน ไปแล้ว กลิ่นมันยาก โอ้โห
ใส
ไซส์ โอ้โหกระเด็นกระดอน อย่าขาดนะ โนสลิงครับพี่น้อง โอ้โหจะหลุดแล้ว
สามหน่อยก็ได้สายที่นึงก็ได้ มันเหนื่อยไปเลยผมก็ไป เรื่องสายน้ำเข้าปลาพี่ เดี๋ยวต้อง
<laughs> มานี่
เดี๋ยวล่อง
เฮ้ยดำปะ เฮ้ยมาอยู่เงี้ยทำไมอยู่เงี้ย สายสายทำไมอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ถึงแล้วเอง
เฮ้ย
รอดอยู่รอดอยู่
ดำเหรอเตอ
อะไรข้างนี้
ดำมาแหละ
ดำก็เหลือใกล้เคียงจะไม่ใช่งั้นไอ้กระดิ่งคือ เออเล่นฝั่งนี้ละอยู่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 ซ้ายมันไว้
ดำดำดำ เฮ้ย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  มานี่ก่อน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  เอาให้หมดแล้วแหละ
ยาก ปลอดภัยอยู่พี่มันไม่อ้าปากแล้วปลาก็ได้ แตะฝั่งนิดนึงได้ปะ
Yes
พี่โคตรหนักเลยตัวเนี้ย
โอ้ย
กล้องมา
เอาจนได้ครับโคตรโหดเลยตัวนี้ ดูกัดดูโอนะครับ อุ้ย
ความใหญ่ฮะ
สี่เนาะ
สามสี่โลมันอ้วน
เออ
มันเป็นสากตัวหนามันไม่ใช่สากเหลืองนะ
นี่ครับโนสลิงตามอยู่หลายที่ครับช็อตก่อนอันนี้เดี๋ยวมีให้ดูครับโหกัดกระจายเลย ตามอยู่หลายที่ ดูตัวอีกหน่อย ย่านี่ สุดยอดครับ ดู สากดำนะครับ ทำอะไรกินเนาะ โอ้ โอเคครับ งานวังครับ โอ้โหยังใหญ่เลย
ใช้กล้องเทียม